วิตก่อนสมรสด้วย และมีชีวิตหลังสมรสแล้ว นะครับชีวิตก่อนสมรส นะครับ ในครึ่งข้อแรก นะจงให้การสมรสเป็นที่นับถือแก่คนทั้งปวง นะก่อนจะสมรส ชีวิตที่บริสุทธิ์ชีวิตที่รักษาความบริสุทธิ์พอดีเราไม่ไม่แน่ใจเราไม่ได้มีคนโสด อาจจะมีมีพี่น้องที่ยังโสดอยู่ นะครับ จะมีพี่น้องที่สูงอายุที่ยังโสดอยู่แต่เรากำลังพูดถึงคนที่ตั้งใจจะแต่งงาน คนโสดที่ตั้งใจจะแต่งงานชีวิตของพวกเขาก่อนจะแต่งงานต้องรักษา นะครับความบริสุทธิ์ ก่อนจะแต่ง แต่ปลายข้อก็พูดถึงคนที่แต่งแล้วด้วยเหมือนกัน นะให้เตียงของการสมรสให้การสมรสนั้นบริสุทธิ์ต่อพระเจ้าเสมอ เพราะว่าพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ สนองคุณและโทษ ให้กับคนที่ประพฤติตามพระเจ้าจะอวยพระพรคนที่ไม่ประพฤติตาม พระเจ้าจะลงโทษคนที่ทำผิดทางเพศ ในครอบครัว บริสุทธิ์ไหม นะที่สาม นะครับ ในชีวิตประจำวัน นะครับชีวิตประจำวันของเราเราบริสุทธิ์ใจต่อทุกคน ที่เราใช้ชีวิตร่วมด้วยไหมคนที่แวดล้อมอยู่ในชีวิตของเรา คนที่เราต้องพบเจอในชีวิตประจำวันเพื่อนร่วมงานคนที่ตลาด นะครับคนที่เราติดต่อค้าขาย คนที่เราติดต่อเกี่ยวกับเรื่องที่ทำงานเพื่อนที่โรงเรียน นะครับทุกคนที่เราติดต่อเกี่ยวพันด้วยชีวิตของเราบริสุทธิ์ กับคนเหล่านั้นไหมหนังสือฮีบรูถอยไปหนึ่งบทนะครับฮีบรูบทที่สิบสองข้อที่สิบสี่ นะครับฮีบรูบทที่สิบสองข้อที่สิบสี่ ครับในข้อนั้นบอกว่าอย่างนี้ครับจงมุ่งมั่นที่จะได้อยู่อย่าง สุขกับทุกคน และที่จะได้ความบริสุทธิ์เพราะถ้าปราศจากความบริสุทธิ์แล้ว ก็จะไม่มีใครได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเลย พี่น้องครับเรื่องนี้สำคัญ ปลายข้อบอกว่าถ้าปราศจากความบริสุทธิ์จะไม่มีใครได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเยซูตรัสเหมือนกันนะครับมัทธิวบทที่ห้า ข้อที่แปดพี่น้องจำได้ไหมบุคคลผู้ใดมีใจบริสุทธิ์ก็เป็นสุขเพราะว่าเขาจะได้เห็นพระเจ้า คนที่ใจบริสุทธิ์ จึงจะได้เห็นพระเจ้าแต่ในที่นี้หนังสือฮีบรูพูดถึงไม่ใช่ใจบริสุทธิ์ต่อพระเจ้าเท่านั้นไม่ใช่ใจบริสุทธิ์ต่อคนในครอบครัวเท่านั้นแต่คนอื่นรอบข้างที่เราอาศัยอยู่ด้วยกับเขา ครับเราต้องมีใจที่บริสุทธิ์ และอยู่กับพวกเขาอย่างสงบสุข นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญ พี่น้องครับผมอยากจะปิดท้ายประเด็นนี้ตรงที่ว่า แม้ว่าวันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายที่พระเจ้าจะให้เรามีชีวิตอยู่บนโลกนี้ แม้แต่พระเจ้าจะรับเราไปในวันนี้ผมไม่ทราบนะครับพระเจ้ามีแผนจะรับพวกเราไป ในเวลาใด การที่เราจะใช้ชีวิตบริสุทธิ์ก็เป็นการเตรียมตัวที่ดี ของพวกเราก่อนที่พระเจ้าจะรับพวกเราไปใช่หรือไม่ ฝากพี่น้องคิดนะครับหนังสือสองเปโตร นะครับสองเปโตรบทที่สาม ข้อที่สิบ สิบเอ็ด พี่น้องครับเราไม่รู้ ว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของโลกไหม นะสองเปโตรบทที่สามพูดถึงวันที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมา ถ้าวันนี้องค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมาหาพวกเราเราพร้อมที่จะให้พระองค์รับพวกเราไปไหม สองเปโตรบทที่สามข้อสิบ สิบเอ็ดในข้อนั้นบอกว่าแต่วันขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นจะมาถึงเหมือนอย่างขโมย ขโมยไม่บอกครับจะมาเมื่อไหร่ เตรียมให้พร้อมกันแล้วกัน และในวันนั้นฟ้า จะหายลับไปด้วยเสียงอันดังกึกก้องและโลกธาตุจะสลายไปด้วยไฟและแผ่นดินกับสิ่งสารพัดที่มีอยู่บนแผ่นดินนั้นจะถูกเผาจนหมดสิ้น ในวันสุดท้ายที่พระเยซูกลับมาจะเป็นอย่างนั้น หรือถ้าเราไม่ได้อยู่ถึงวันนั้น ถ้าวันนี้เราจะหมดลมหายใจของเราจากโลกนี้ ชีวิตของเราจะพร้อมไหม ข้อสิบเอ็ด เมื่อเห็นแล้วว่าทุกสิ่งจะต้องสลายไปเช่นนี้พวกท่านควรจะเป็นคนแบบไหนในการดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์และยำเกรงพระเจ้า พี่น้องครับชีวิตของเราควรจะเป็นแบบไหนในวันที่เรารอการเสด็จมาของพระเยซูในวันที่เราอาจจะไม่ถึงวันนั้นพระเยซูอาจจะมารับพวกเราไปก่อนวันที่เราหมดลมหายใจ จากโลกนี้ไปชีวิตของเราจะบริสุทธิ์ พร้อม รอการเสด็จมา ของ องค์พระเยซูคริสต์เจ้าหรือไม่ นี่สำคัญ ครับฝากพวกเราไว้คิดบทเรียนที่สองครับ บทเรียนที่สองมาจาก การมองอาณาบริเวณของนกอินทรี เมื่อกี้ผมบอกแล้วหลังจากมันทำความสะอาดเสร็จมันก็จะมาเกาะดูที่ นะครับที่ขอบรังของมันที่จะสอดแนมดูอาณาเขตมันจะดูซิจะจับปลาตัวไหนจะจับ กระต่ายตัวไหนหรือกวางตัวไหนที่จะเป็นอาหารของมัน มันสอดแนมดู มันจ้องดูอาณาเขตของมัน จากบทเรียนนี้ นะครับผมอยากจะให้บทเรียนกับพี่น้องคือว่า ชีวิตคริสเตียนของเราแต่ละวันดำเนินไปด้วยเป้าหมาย พี่น้องครับพวกเราเริ่มต้นแต่ละวันเรารู้เป้าหมายในชีวิตของเราหรือไม่แน่นอนเมื่อกี้นี้เป้าหมายในที่สุดเราจะไปอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้า เราจะกลับไปอยู่กับพระเจ้าที่เรารัก ที่เราอุทิศชีวิตของเราเพื่อพระองค์มาตลอดชีวิตของเรา แต่ในขณะที่เรายังไม่ไปในขณะที่เรายังอาศัยอยู่บนโลกนี้แต่ละวันในชีวิตของเรามีเป้าหมายไหม หรือ หรือเราตื่นมาเรารู้ไหมว่า ถ้าเรารู้ว่าเรามีเป้าหมายที่จะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้พี่น้องครับเราเคยคิดไหมหรือเรารู้ไหมว่ากว่าจะไปถึงเป้าหมายนั้นเรากำหนดวิธีการไหมว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ อาจจะมากกว่านั้นผมไม่ทราบ พี่น้องครับ ในแต่ละวัน รู้เป้าหมายและคิดถึง สิ่งที่เราจะทำเหมือนที่นกอินทรีมันทำไมครับเมื่อมันมองเหยื่อของมันมันคิดละ มันมองปลา ปลาแซลมอนตัวนั้นนะอยู่ในแม่น้ำนั้น มันดูละทางลมจะพามันไปไหม นะครับมันต้องบินโต้ลมหรือมันต้องบินต้าน มันต้องบินตามลมหรือมันจะต้องถลายังไงที่จะลงไปถึงปลาตัวนั้น และจับให้ได้ นั้นสิ่งแวดล้อม ที่มันรู้จักสังเกต นะชีวิตของเราก็เหมือนกันครับพี่น้องครับดู เมื่อมีเป้าหมายในทางของพระเจ้าแล้ว นะดูสภาพแวดล้อม นะครับดูทิศทางที่เราสามารถจะกระทำ ทิศทางที่เราสามารถที่จะดำเนินชีวิตของเราในทางของพระเจ้าได้ นั้นชีวิตคริสเตียนก็เป็นอย่างนั้นครับ ตื่นเช้าคิดถึง ชีวิตของเราที่จะดำเนินต่อไปในวันนี้ชีวิตของเราในวันนี้จะถวายเกียรติกับพระเจ้าด้วยงานที่เราทำได้ยังไง คนที่อยู่รอบข้างชีวิตของเราจะได้ยินเรื่องของพระเจ้า จากเรา ในวันนี้ได้ยังไง สิ่งที่ผมอยากจะพาพี่น้องดูนะครับข้อพระคัมภีร์บางข้อ พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่มีเป้าหมายนะครับ พูดถึงย้อนกลับไปนิดหนึ่งพระเจ้าสร้างนกอินทรีพระเจ้าสร้างโลกและจักรวาลนี้พระองค์มีแบบแผน นะครับสติปัญญาของพระองค์ได้ปรากฏชัดในจักรวาลนี้ในทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างพระเจ้ามีแบบแผนและเมื่อพระเจ้ามีแบบแผนพระองค์มีความตั้งใจที่จะทำให้แบบแผนนั้น สำเร็จ พระองค์จะไม่รีรอพระองค์จะไม่รอช้าที่จะทำให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จ ข้อเสียของเราคือบางครั้งเราเรามีความตั้งใจที่อยากจะทำนั้นนู้นนี้หนึ่งสองสาม ผมเป็นคนหนึ่งที่เป็นอย่างนั้น ทุกวันตื่นเช้ามาด้วยความตั้งใจ หลายอย่าง นะครับแต่ สารภาพว่าบางวัน ได้บ้าง บางวัน ไม่ได้หรือบางวันอาจจะไปได้สักหน่อยหนึ่งแต่ยังไม่สำเร็จ แต่พระเจ้าของเรานะครับพระองค์เป็นพระเจ้าที่กระตือรือร้นในการที่จะทำให้แผนงานที่พระองค์ตั้ง ตั้ง แผนงานที่พระองค์เตรียมไว้นั้นสำเร็จนะครับอิสยาห์บทที่เก้าข้อหกข้อเจ็ด คุณอาทิตย์ก็พูดถึงเมื่อเช้านี้นะครับในหนังสืออีซีเคียล บทที่สามสิบสี่ข้อสิบสี่ สิบห้าใช่ไหมพระเจ้ามีแผนงานที่จะส่ง ผู้เลี้ยง ที่ถูกต้องมานะครับย้อนกลับไปนิดหน่อย สองร้อยปีก่อนหน้านั้น นะก่อนที่อีซีเคียลจะพยากรณ์นะครับอิสยาห์ได้พยากรณ์เอาไว้พี่น้องที่มีแปลเดิมนะครับยสยา บทที่เก้า นะครับพระเจ้าสัญญาว่าพระองค์จะส่งผู้หนึ่งมานะครับในข้อที่หก นะครับอ่านด้วยกัน ครับ อืม กระดาษนี้เปิดยาก <laughs> นะครับอิสยาห์บทที่เก้า ข้อที่หก ในข้อนั้นบอกว่าด้วยมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรามีบุตรชายคนหนึ่งประทานมาให้เราและการปกครองจะอยู่บนบ่าของท่านและเขาจะขนานนามของท่านว่าที่ปรึกษามหัศจรรย์พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์พระบิดานิรันดร์และองค์สันติราช นี่เป็นอีกคำพยากรณ์หนึ่งที่พระเจ้าจะส่ง พระเยซู เข้ามาในโลกนี้ พระองค์จะมาเป็นที่ปรึกษาพระองค์จะมาเป็นพระเจ้าผู้ที่สำแดงฤทธานุภาพอันยิ่งใหญ่พระองค์เป็นผู้นำสันติ มาสู่ มวลมนุษย์กับพระเจ้าในภาษาอังกฤษใช้คำว่า Prince of Peace เจ้าชายแห่งสันติ นี่คือแผนงานของพระเจ้าจะส่งพระเยซูมาไม่จบแค่ข้อหกครับข้อเจ็ดบอกว่า อ่านต่อ การเพิ่มพูนของการปกครองและสันติ ขอโทษเอาใหม่การเพิ่มพูนของการปกครองและสันติภาพของท่าน หมายถึงเมื่อพระเยซูเสด็จมา จะไม่มีที่สิ้นสุด บนพระที่นั่งของดาวิดและเหนือราชอาณาจักรของพระองค์เพื่อจะสถาปนาและเชิดชูมันไว้ ด้วยความยุติธรรมและความชอบธรรมตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนนิรันดร์กาล สำคัญตรงนี้ครับ พี่น้องปลายข้อเจ็ดสำคัญตรงนี้ความกระตือรือร้นของพระยาเวห์จอมทัพจะทำการนี้ พี่น้องครับ พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าผู้ที่ทำสำเร็จพระเจ้ามีแผนของพระองค์และพระองค์ทำสำเร็จพระเยซูทำสำเร็จ ในการสิ้นพระชนเพื่อไถ่บาปพระเยซูทำสำเร็จในการเป็นผู้เลี้ยง ที่ยิ่งใหญ่ นะครับแม้ว่าบางนิกายมีคำสอนว่าพระเยซูทำไม่สำเร็จก็ก็แล้วแต่ นะครับพวกเขาอาจจะต้อง ตอบกับพระเจ้าว่าทำไมเขาอธิษฐานอย่างนั้นแต่เรารู้ว่าเมื่อพระเยซูเสด็จมาทำงานของพระเจ้า ตั้งแต่วางรากสร้างโลกพระองค์พระเจ้ากำหนดการสิ้นพระชนของพระเยซูไว้แล้ว และเมื่อพระเยซูเสด็จมา พระเจ้า ให้พระเยซูทำงานของพระองค์สำเร็จ นะตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งอัครสาวกเปาโล อัครสาวกเปาโลก็เป็นคนที่ทำงานของพระเจ้าสำเร็จด้วยนะครับฝากพี่น้องไว้นะครับผมสรุป เรื่องของเปาโลนะครับในฟิลิปปีบทที่สามข้อสิบถึงข้อสิบหก ในบทที่สามของหนังสือฟิลิปปีเปาโลกำลังเป็นห่วงพี่น้องที่ฟิลิปปี ว่าอาจจะถูกล่อลวงโดยคนสอนเท็จ โดยชาวยิวที่เข้าไปสอนเท็จ นะครับชาวยิวพวกนั้นที่อ้างตัวว่า เป็นคนสอนศาสนาแท้ อ้างตัวว่าเป็นชาวยิวเป็นลูกหลานของอับราฮัมเป็นชาติเฮบราย นั้นเปาโลได้เริ่มต้นบทนั้นเปาโลอ้างว่าตัวท่านเองก็เป็นชาวยิวเหมือนกัน และเป็นยิวที่ก้าวหน้ากว่ายิวทุกๆคนด้วย แต่เมื่อท่านมารู้จักพระเยซู เมื่อท่านมารู้จักพระเยซูสิ่งที่เคยเป็นประโยชน์กับท่านเมื่อก่อนนี้ เปาโลเปรียบเทียบว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นแต่ขยะเป็นแต่หยากเยื่อ เมื่อเทียบกับเป้าหมายใหม่ของพระเยซูขอโทษเป้าหมายใหม่ของเปาโลที่มีเมื่อมารู้จักกับพระเยซูคือเรียนรู้จากพระเยซูมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเปาโลมีแผนในชีวิตของท่านที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับพระเยซูมากขึ้นมากขึ้น เปาโลพร้อมที่จะก้าวหน้าไปกับพระเยซูไม่ได้ให้สิ่งที่ เคยเป็นมาแล้วสิ่งที่เคยเป็นประโยชน์กับเขาไม่ว่าจะเป็นชาวฮีบรูไม่ว่าจะเป็นอำนาจที่พวกเขาเคยมีการเป็นฟาริสายอะไรก็แล้วแต่ ที่เขาเคยมีถ้าสิ่งเหล่านั้นมันขัดขวางการที่จะเชื่อพระเยซูเขายอมทิ้งเป็นเหมือนหยากเยื่อเพื่อเขาจะตาม องค์พระเยซู ครับพี่น้อง ไม่ทัน นะครับไม่ทัน เกือบหมดเวลาถ้าผมจะขึ้นอีก เรื่องหนึ่งก็จะไม่พอ นะครับสรุปสั้นๆก็แล้วกันอีกบทเรียนหนึ่งครับพี่น้อง บทเรียนจากการที่นกอินทรีเนี่ย เมื่อมันเมื่อมันเห็นเหยื่อ นะครับเมื่อมัน วางแผนในการใช้ลม มันคิดว่ามันจะบินยังไง บทเรียนที่สามคือนกอินทรีเรียนรู้จักใช้ลมในการบิน พี่น้องครับสั้นๆเปรียบกับชีวิตคริสเตียนของเรา นกอินทรีมันบินได้เร็วมันบินได้สูง ผมจริงๆผมเคยพูดประเด็นนี้ไปบ้างแล้วนกอินทรีมันบินได้เร็วมันบินได้สูงเพราะ มันอาศัยลม อีกครั้งพี่น้องครับมันไม่ได้บินเร็วเพราะปีกที่แข็งแรงของมัน มันไม่ได้บินเร็วเพราะความสามารถของมันเองแต่มันบินได้เร็วบินได้สูงเพราะมันอาศัยอำนาจของลม เพียงแต่มันเรียนรู้ที่จะปรับเปลี่ยน รูปปีกของมัน ให้รับลมพี่น้องเคยเห็นคนเล่นเรือใบไหมครับ นะเรือใบคนเล่นเรือใบเขาก็จะหันหันใบไปตามลมใช่ไหมแล้วก็อาศัยลมที่จะ พาเรือ ไปทางที่เขาต้องการ นกอินทรีก็เหมือนกันครับมันบินได้เร็วมันเพียงแต่อาศัยลมที่จะพยุง ใต้ปีกของมันไปที่จะบินไปในทิศทางที่มันต้องการ ก็เป็นประสบการณ์พี่น้องครับชีวิตคริสเตียน ชีวิตของเราจะบินได้เร็วเหมือนนกอินทรีชีวิตของเรา จะก้าวหน้าชีวิตของเราจะสำเร็จ ไม่ใช่ด้วยความสามารถของเราเองครับแต่ด้วยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่ทรงสถิตอยู่กับพวกเราจะช่วยให้เราทำสำเร็จ นะครับมีข้อพระคัมภีร์หลายข้อที่เรารู้จักดี นะครับสุภาษิตบทที่สามข้อห้า ไปจนถึงข้อแปด นะอย่า ไว้ใจอย่าพึ่งพาในความสามารถของเราเอง นะจงฝากทางของเราไว้กับพระเจ้าพระองค์จะทรงเปิดเผยทางทั้งหมดให้กับเราอย่างแจ่มแจ้ง พึ่งพระเจ้าเข้าไว้ นะครับลมจากพระเจ้าฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าจะส่งเราให้ไปได้สูงครับอิสยาห์บทที่สี่สิบข้อที่สามสิบเอ็ดพูดเหมือนกัน ครับคนที่คอยท่าพระยาเวห์เขาจะบินไปเขาจะวิ่งไปไม่รู้จักเหนื่อยเหมือนกับนกอินทรีที่มันอาศัยลมใต้ปีกของมันที่จะพยุงขึ้นสูง นะฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่สิบสามเรารู้จักข้อนี้ดีนะครับเปาโลได้บอกว่า เปาโลว่ายังไงครับข้าพเจ้า กระทำ หรือเผชิญในบางฉบับ เปาโลกระทำทุกสิ่งได้โดยพระเยซูคริสต์ผู้ทรงชูกำลังข้าพเจ้าไม่ใช่ด้วยแรงของเขาเองครับ นั้นคริสเตียนฝากไว้ ถ้าพวกเราคิดว่าเราจะทำด้วยความสามารถของเราเองด้วยเงินในกระเป๋าของเราเองด้วยอำนาจในหน้าที่การงานที่เรามี มันอาจจะสำเร็จครับพี่น้องแต่เหนื่อยนะ ถ้าเราไม่ยอมให้พระเจ้าออกฤทธิ์อำนาจของพระองค์ในชีวิตของเราเราจะเหนื่อยจริงๆถึงแม้มันจะสำเร็จครับแต่มันเหนื่อย และพระเจ้าไม่ได้เกียรติด้วย ถ้าเราทำทุกสิ่งให้สำเร็จด้วยความสามารถของเราเองเราก็จะแย่งเกียรติจากพระเจ้าเราก็จะแย่ง เครดิต แย่งชื่อเสียง มาจากพระเจ้าแต่ถ้าเรายอมให้พระเจ้าช่วยเราให้ทำสำเร็จเราจะรู้ว่าเราจะไม่ได้เปลืองแรงของเราครับพระเจ้าจะได้เกียรติ จากชีวิตของพวกเราจริงๆครับฝาก พวกเราไว้คิด นะครับก็ก่อนที่เราจะเลิกนะครับอยากจะขอพี่น้องขอพระพรจากพระเจ้าร่วมกัน ในการอธิษฐานนะครับขอเชิญพี่น้องร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์สำหรับโอกาสในเช้าวันนี้ตั้งแต่ เช้าที่เรามีโอกาสได้นมัสการพระองค์ร่วมกัน ขอให้การนมัสการเป็นที่ถวายเกียรติแก่พระองค์เป็นเครื่องบูชาที่พระองค์ทรงพอพระทัยและทรงรับ และมากยิ่งกว่านั้นให้การนมัสการเป็นที่ฟื้นฟู จิตวิญญาณของเราให้ได้รับ การหนุนน้ำใจและฟื้นชื่นขึ้นโดย พระคำโดยการนมัสการที่เราได้ร้องถวายเกียรติแก่พระองค์ พระเจ้าข้าในเวลานี้ขอพระองค์ประทานพระพรแก่พวกเราทั้งหลาย ในการดำเนินชีวิตติดตามพระองค์ พระองค์เจ้าข้าไม่ว่าจะเป็นฤทธิ์อำนาจของพระองค์ที่ทรงเตรียมไว้สำหรับพวกเราทั้งหลายที่จะพึ่งอาศัย ในอำนาจของพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายที่เรา คิดในชีวิตของเราที่จะดำเนินไปเพื่อถวายเกียรติแก่พระองค์ไม่ว่าจะเป็นความรับผิดชอบของเราที่จะต้องชำระ จิตวิญญาณของพวกเราโดยการร่วมมือกับพระองค์ สารภาพความบาปของพระองค์ สารภาพความบาปของเราต่อพระองค์ ในทุกๆวันเพื่อจะมีสายสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระองค์เสมอ พระองค์เจ้าข้าขอฝากชีวิตของพวกเราทั้งหลาย ไว้กับ การดูแล ของพระองค์ พระองค์เจ้าข้าเรารู้ว่าเราไม่มีที่พึ่งอื่นนอกจาก พระองค์ผู้เดียวเท่านั้นในพระเยซูคริสต์เป็นความหวังเดียวที่เราจะสามารถ ดำเนินชีวิตกับพระองค์ได้แล้วเราสามารถที่จะเอาชนะทุกสิ่งได้โดยการพึ่ง ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ผ่านทาง องค์พระเยซูคริสต์เจ้าให้เรามีความมั่นใจอย่างนี้เสมอและขอทรงสถิตอยู่กับพวกเราในการดำเนินชีวิตในสัปดาห์ข้างหน้าที่จะได้รับกำลังที่จะต่อสู้กับการล่อลวง ที่จะต่อสู้กับความเหนื่อยยาก จากปัญหาต่างๆที่รุมเร้าในชีวิตของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่จะดำเนินชีวิตอย่างสุภาพอย่างสง่างามอย่างบริสุทธิ์ กับพระองค์ผู้เป็นพระเจ้า ผู้เป็นเจ้าชีวิตของพวกข้าพเจ้าทั้งหลายทุกคนขอฝากทุกคนไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์จนกว่าจะพบกันอีกในวันอาทิตย์หน้า อธิษฐานร่วมกันในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องขอบคุณสำหรับความตั้งใจครับผมขอบคุณครับ เราขอบคุณพี่น้องที่อยู่ออนไลน์ด้วยนะครับผมลืมผมลืมลาพี่น้องทุกทีเลยพี่ตัดก่อนไหมเนี่ย โอเค ลืมลืมว่ามีพี่น้องที่ออนไลน์ด้วย ครับตัดได้แล้ว <laughs> ครับ